พี่ผักขมมีบ้านทั้งหมดสองหลังเหรอคะ อันที่จริงแล้วเรามีบ้านแค่หลังเดียวค่ะ แล้วก็พื้นที่ตรงเนี้ยแม่เพิ่งซื้อมาต้นปีนี้เองทุกคน ก็จะให้เรียกว่าเป็นบ้านหลังที่สองเลยก็คงไม่น่าใช่ค่ะ เพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยเราสร้างได้บ้านหลังเล็กๆเองค่ะ หรือว่าบ้านพักพิงนั่นเอง วันนี้เราก็มีโอกาสได้ลงมาข้างล่างนะคะ ก็เลยจะมาพักที่นี่กันหนึ่งคืน แต่ประเด็นคือที่เนี่ยไม่มีอะไรให้กินเลยค่ะทุกคน ก็เลยจะไปเดินดูรอบๆนะคะ ว่ามีอะไรมาทำกินบ้าง โอ้โห ถามจริงทุกคน ไม่ได้มาที่นี่แค่เกือบ 1 เดือนเองนะ คุณแม่ของเราเอาเวลาไหนไปปลูกแตงเนี่ย แล้วลูกแตงก็คือใหญ่อุดมสมบูรณ์มากนะทุกคน ปลูกที่บ้านยังไม่ค่อยได้กินเลย แต่มาปลูกที่นี่ทำไมมันปลูกดีอย่างนี้เนี่ย แม่ไม่อยู่ซะด้วยทุกคน ขอจิกแตงแม่กินสักหน่อย นอกจากแม่จะปลูกแตงแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างมากๆเลยค่ะ ที่แม่ปลูกเอาไว้ อันนี้เราพยายามตัดใบที่มันเยอะเกินไปนะคะ ก็เอาบางส่วนไปทิ้งแล้วกัน การตัดใบทิ้งก็จะทำให้ผลของเราดกแล้วก็ออกผลผลิตเยอะขึ้นนะคะ ต้นมะเขืออันเนี้ยรอบก่อนเราตัดไปแล้วรอบนึงค่ะ ทุกคนเห็นไหมว่ามันออกผลเยอะเลย เป็นคนไม่ค่อยชอบอยู่นิ่งนะคะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ หลังจากตัดใบเหนื่อยๆเสร็จแล้วก็จะไปกินแตงกันค่ะ โชคร้ายไปกว่านั้นก็คือไม่มีมีดค่ะทุกคน แต่โชคดีหน่อยที่เรามีวิชาติดตัวมานะคะ นี่ได้แตงมาแล้วนะคะทุกคน แตงดอยอ่อนๆแบบเนี้ยรสชาติจะหวานแล้วก็อร่อยมากค่ะทุกคน แล้วก็แตงดอยเนี่ยรสชาติเหมือนแตงกวาทั่วไปเลยค่ะ
หวานอร่อยมาก
ช่วงเย็นๆของที่นี่เนี่ยอากาศก็ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันค่ะ อยู่บ้านที่เนี่ยมีแต่มาม่าที่ให้กินเท่านั้นค่ะ เย็นเนี้ยเราก็เลยจะมาต้มมาม่ากินกัน รู้สึกว่าตัวเองอดอยากมากค่ะ ข้าวก็ไม่มีให้กิน ร้านค้าก็อยู่ไกลนะคะ จะเดินไปซื้อคนเดียวมันก็ยังไงยังไงอยู่ ต้มมาม่ากินไปนี่แหละง่ายสุดแล้ว เมื่อกี้เราไปเก็บมะระขี้นกมาต้มใส่ด้วยนะคะ แต่บอกเลยว่าอย่าหาทำค่ะทุกคน เพราะว่ายอดมะระขี้นกเนี่ยมันขมอยู่แล้วค่ะ ยิ่งเอามาต้มใส่มาม่านะ มาม่าขมทั้งถ้วยเลยค่ะ ส่วนตัวเนี่ยชอบกินมาม่าใส่ผักชีมากๆ มันอร่อยมากค่ะ ก็ไปเก็บมาด้วยนิดนึง นี่กับข้าวของคืนนี้นะคะ บอกเลยว่าโซเดียมเต็มเลย นั่นแหละค่ะ ตามสภาพค่ะทุกคน มันขมมากๆ แต่เราก็ต้องทำใจกินนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรกินแล้ว